รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะดีมรุ่งทิวาหนูแก้วนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่น้องเดียได้พาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหัวเมืองหลักต่างๆ แล้ว วันนี้ดีมจะอาสาพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผู้นำที่เข้ามาปกครอง เพื่อจัดระเบียบสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจและน่าติดตามสักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
หลังจากยุคสมัยที่ปาตานีมีการแบ่งออกเป็น 7 หัวเมืองหลักในช่วงรัชกาลที่ 3 อีกหนึ่งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ นั่นคือการแต่งตั้งผู้นำเป็นชาวมลายูพื้นถิ่น นำมาซึ่งคำที่เราคุ้นหูกันดีอย่างคำว่าแขก 7 หัวเมือง แต่จะด้วยเหตุผลอะไรนั้นที่ต้องแต่งตั้งผู้นำเป็นชาวพื้นถิ่น วันนี้มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานจะพาเราไปหาคำตอบกันค่ะ
สวัสดีค่ะครูม้า
สวัสดีครับท่านดีมครับ
วันนี้ดิมมีคำถามที่สงสัยอีกแล้วค่ะ
ครับ
หลังจากที่เขานะคะมีการได้แบ่งหัวเมืองหลักออกแล้ว แล้วเขามีการแต่งตั้งผู้ปกครองเมืองยังไงคะครูมะ
สยามก็มีนโยบายรอมชอมนะครับเลยแต่งตั้งผู้ปกครองจากเชื้อพระวงศ์เพื่อจะเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างกลุ่มประเทศมาลายูนะครับอันได้แก่ไซบุรีตรังกานูกลันตันนะครับเพื่อจัดระเบียบความสัมพันธ์ใหม่นะครับ
แล้วผู้ปกครองในสมัยก่อนนะคะเขาเหมือนกับผู้ว่าในสมัยนี้ไหมคะ
ครับคล้ายๆกับผู้ว่านะครับเพราะเจ้าเมืองนั้นก็มีหน้าที่ดูแลความสงบสุขของประชาชนในเมืองนั้นๆนะครับมีการจัดระเบียบเก็บภาษีหรือรักษาในคดีเล็กๆน้อยๆในเมืองของตัวเองก็เพื่อที่ให้ การปกครองให้ประชาชนพลเมืองมีความอยู่อย่างสุขสบายครับ
ในการปกครองของส่วนกลางที่มาสัมพันธ์กับพื้นถิ่นนั้นเนี่ยเรามีความตระหนักว่าพื้นถิ่นนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้อำนาจรัฐที่ส่วนกลางเท่าไหร่นะปัจจัยสำคัญประการหนึ่งอันนำพามาซึ่งความขัดแย้งให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการที่กรุงเทพเนี่ยบางทีส่งคนของกรุงเทพเองเนี่ยเข้ามาปกครองเหล่าหัวเมืองมลายูพอตกมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเนี่ยนะฮะพระองค์ก็เริ่มถอน คนของทางกรุงเทพออกไปก็คือนำเจ้าท้องถิ่นหรือราชวงศ์ของท้องถิ่นเนี่ยขึ้นมาปกครองอย่างเช่นการถอนตัวของลูกชายของ เจ้านครศรีธรรมราชที่ลงมาปกครองไซบุรีก็เป็นในช่วงนี้นะฮะและอันนี้เนี่ยก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้กับกรณีของแขกเจ็ดหัวเมืองด้วยพยายามเปิดพื้นที่ให้มันเกิดความยืดหยุ่น นะฮะระหว่างเจ้าท้องถิ่นกับผู้ปกครองที่ส่วนกลาง
เรื่องราวการปกครองของปาตานีในช่วงอดีตที่ผ่านมา ถือได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปในหลายทิศทางเลยก็ว่าได้ค่ะ หรือในอีกมุมหนึ่งก็คือตามยุคตามสมัย ทั้งนี้เหตุผลหลักๆก็เพื่อความสงบสุขร่มเย็นของการอยู่ร่วมกันนั่นเองค่ะ อย่างครั้งการแต่งตั้งผู้นำที่เป็นชาวพื้นถิ่นช่วง7หัวเมืองหลักก็เพื่อความเหมาะสมในช่วงเวลาและปัจจัยหลักๆในช่วงนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากในครั้งนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยนะคะ บ้านเมืองเราย่อมต้องมีผู้นำและผู้ปกครอง เพื่อที่จะมาบริหารแล้วก็สร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นค่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องราวนะคะ ที่เกิดขึ้นในปัตตานี และรอเราเข้าไปสัมผัสและเปิดมิติใหม่ๆค่ะ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น ไว้ติดตามชมกันใหม่นะคะ กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ในทางด้านฝั่งตะวันตกเนี่ยมันก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้น ดังนั้นมันจึงมีความต้องการทรัพยากรต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมาก